ติดอกติดใจไปไหนติดเชฟไปด้วย ติดอกติดใจไปไหนติดเชฟไปด้วย ติดเชฟมาด้วยหรือเปล่าติดเชฟมาด้วยทุกที่ทำบุญวันนี้ด้วยเชฟซะด้วย ได้ของขวัญอย่างนี้ตาค้างทุกทีมีเชฟซะด้วยเลี้ยงสังสรรค์อย่างนี้เราคงจะมีเชฟมาเฮด้วยเชฟนี่ไม่ธรรมดาชอบกับเชฟก็ไม่ธรรมดาใครใครก็เรียกว่า ซุปเปอร์ซีเชฟอยู่ไหนชีวิตไม่ขาดความอร่อยไม่ปลากระป๋องซุปเปอร์ซีเชฟปลาซาดีนชิ้นใหญ่ขอย้ำชิ้นใหญ่แน่นนุ่มในซอสมะเขือเทศเข้มข้นอร่อยระดับซุปเปอร์ซีเชฟทั้งปลาทั้งซอสซุปเปอร์ซีเชฟ
ขอเชิญท่านร่วมบุญ สมทบทุน ตั้งมูลนิธิสถิตธรรมวัดมีความจำเป็นจะต้องหาทุนโดยการสร้าง เหรียญสเกล่านำมาสร้างเป็นพระ ปางสำคัญคือพระพุทธเจ้าปางสัสรูปพระหลวงพ่อทวด หลวงพ่อกลายกายสิทธิ์อาจารย์หลวงพ่อคล้ายหลวงพ่อคล้ายวาจาสิทธิ์ สนับสนุนมูลนิธิสถิตธรรม ก็จะแจกเป็นที่ระลึกติดต่อได้โดยตรงที่ ศูนย์ สอง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง สี่ ศูนย์ หก ศูนย์ สอง สาม หนึ่ง แปด สี่ หก สี่ สาม ขอเจริญพรญาติโยมผู้สนใจ รายการแสงธรรมนำชีวิต จาก watbantung เสรี ซึ่งได้ออกอากาศ มา เป็นเวลาหลายอาทิตย์แล้วญาติโยมผู้สนใจ ก็ให้การ สนับสนุน บางท่านก็มีศรัทธา อยากจะมาร่วมสนทนาด้วยเนี่ยก็จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งทีเดียว เพราะรายการของเราเนี่ยอยากให้คนทุกชั้นได้เข้ามาช่วยกันเป็นที่ปรึกษา เพราะโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ฮานเราเป็นฮาน ใหญ่ก็คือ การที่เราไปสร้างวัด มีนโยบายอันแน่ชัด มีมูลนิธิ เป็นที่รองรับคือการสงเคราะห์ ผู้สูงอายุหรือเลี้ยงผู้สูงอายุให้ปฏิบัติธรรม โดยไม่คิด ค่าใช้จ่ายแต่ประการใด ให้ที่อยู่ที่อาศัยให้อาหารสอนธรรมะ ค่าใช้จ่ายทั้งหมดเราหาจากผู้ศรัทธา ที่เขามีเหลือกินเหลือใช้ที่จะ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เพื่อนมนุษย์ ในวัยหนึ่งให้ได้รับความสงบ มีความสุขพอควรกับอัตภาพ ให้มีกัลยาณมิตร ช่วงนี้เป็นฤดูร้อน เทศกาลที่เรียกว่าร้อนมากๆในประเทศไทย วันหนึ่งไปเจอนักวิทยาศาสตร์เขาคุยบอกว่าแกนโลกมันเอียง เนี่ยอาตมาภาพไม่มีความรู้เรื่องแกนโลกเอียงแต่รู้ได้อย่างเดียวว่าการเวลายาวนานมนุษย์ทำลายธรรมชาติ และในขณะเดียวกันธรรมชาติก็ต้อง ตอบสนองการทำลายของมนุษย์จึงเกิดมีเหตุการณ์ต่างๆ เกิดขึ้น มากมาย ทั่วโลกเรียกว่า กฎการธรรมชาติคือแผ่นดินไหว ภูเขาไฟระเบิดหรือว่าน้ำท่วมพายุพัด อะไรเนี่ยทำล้วนแล้วแต่นำมาซึ่งความสูญเสีย เสียทรัพย์มันเป็นเรื่องไม่สำคัญแต่เสียชีวิตคือหมดไปเลยของมนุษย์ในชีวิตหนึ่ง เนี่ยฉะนั้นเทศกาลหน้าร้อนนี้ เราเริ่มมาตั้งแต่ เดือนกุมภามีนา มาณบัดนี้ก็เมษา วันสำคัญในทางพระพุทธศาสนาที่ผ่านไปแล้วก็มีวันมาฆบูชา วันมาฆบูชาทุกวัดก็จัดเวียนเทียนทำบุญตักบาตร ปฏิบัติธรรม พระสงฆ์ก็ นำญาติโยม เข้าสู่มิติ การปฏิบัติธรรมให้เรารู้ผิดชอบชั่วดี รู้หลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนาฐานะเราอยู่ในศาสนา หรือว่าคนอยู่ศาสนาอื่นก็ทำตามกฎกติกาของศาสนาของแต่ละท่านที่เราเคารพ ว่าศาสนาสอนให้คนเป็นคนดี แต่ศาสนาพุทธพิเศษ นอกจากสอนให้คนเป็นคนดีแล้วสอนสูง คือให้เราปฏิบัติให้พบกับความสำเร็จ อันสูงส่งคือมรรคผลนิพพาน การไม่กลับมาเกิด เรียกว่าไม่มีเชื้อที่จะมาเกิดเป็นบรมสุขอย่างยิ่งไม่มีทุกข์อีกแล้ว แต่กว่าจะถึงขั้นนั้น ก็ต้องใช้เวลายาวนานหลายกัปหลายกัลป์ อย่างที่พระพุทธเจ้าเคยสร้างสมอบรมบารมีมา ธาตุที่พระองค์ทรงจำได้มีถึงห้าร้อยชาติ ในห้าร้อยชาติเนี่ยพระองค์ทรงบำเพ็ญบารมี ตั้งแต่การให้ทานรักษาศีล ปฏิบัติธรรมหรือว่ามีความกตัญญูกตเวทีเป็นที่ตั้งทุกชาติ บารมีก็แก่กล้าจนมาทั้งเป็นเจ้าชายสิทธัตถะ ก่อนที่มาเป็นเจ้าชายสิทธัตถะก็เป็นพระเวสสันดรชาดก เป็นพระเวสสันดรเป็นพระดอนก็เป็นเจ้าชายสิทธัตถะก็ได้มาเป็นพระพุทธเจ้า เบื่อหน่ายในโลกียสุขว่ามันความสุขที่ไม่แน่นอน คนแสวงหาความพ้นทุกข์ก็ออกบวช ตรัสรู้แล้วก็ประกาศสอนศาสนามา จนกระทั่งบัดนี้เรียกว่าพุทธศาสนาแผ่ขยายไปทั่วโลก หลังจากพระพุทธเจ้าปรินิพพานแล้วเป็นเวลาถึง สองพัน กว่าปี ศาสนาของพระองค์ก็ยังคงทันสมัยอยู่ ให้ผลต่อผู้ปฏิบัติเดี๋ยวผู้ปฏิบัติไม่ตกไปในที่ชั่ว แต่โลกของมนุษย์หลากหลายหลากหลายดังที่ได้กล่าวแล้วว่า กิเลสของมนุษย์นั้นไม่เท่ากันบุญบารมีไม่เท่ากัน บางคน อย่างที่บอกแล้วว่ามา สว่างไปมืด มามืดไปมืดมามืดไปสว่างอะไรเนี่ยในทางพระก็บอกว่ามามืดไปสว่างก็มาในฐานะยากจนแต่ว่ามีความคิดดีมานะอดทนตั้งใจทำความดีเขาเรียกว่าไปสว่าง พวกหนึ่งมาสว่างแต่ไปมืดเพราะมาในฐานะสกุลดีแต่ไม่ขวนขวายไม่ปฏิบัติไม่ทำอะไรให้เป็นประโยชน์ก็เรียกว่ามืดบอด มาสว่างแต่ว่าไม่กลับไม่ทำความดีก็ไปมืด ไอ้พวกที่หนึ่งก็มาสว่างไปสว่างคือมาในสกุลดีแล้วก็ทำดี เนี่ยเรียกว่าเป็นไปอย่างนี้ ในเทศกาลหน้าร้อนหรือว่าวัน มาฆบูชาที่ผ่านมาทุกวัดก็ได้ทำหน้าที่ ของพุทธศาสนิกชนที่ดีนำพุทธบริษัทมาทำบุญให้ทานเวียนเทียนปฏิบัติธรรม เทศสอนธรรมะตามหลักของพระพุทธศาสนาที่ว่าวางรากฐาน ในการเผยแพร่ธรรมะในวันมาฆบูชาก็วางกฎเกณฑ์กติกา ให้เราทำดีอย่าทำชั่วทำจิตให้สะอาดผ่องแผ้วนี่คือกฎหลักใหญ่ๆส่วนหลักย่อยๆนั้น เราก็ถือวัดปฏิบัติว่า